ตอนนี้นะคะก็เรียนเสร็จแล้วค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันจันทร์ที่3นะคะ ก็เรียนเสร็จแล้วแล้วเราตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่หมู่บ้านสวนทนค่ะ
นะคะ ตอนนี้นะพวกเราก็กำลังรอเครื่องกันอยู่ค่ะ ซึ่งตอนนี้เครื่องเดินทางมาถึงประชาอุทิศ6แล้วแล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะเตรียมตัวลงไปเซตเอาเครื่องกันค่ะ นี่ดูตอนนี้เราเก็บห้องไว้ นี่เก็บห้องเรียบร้อยเลยว่าเดี๋ยวเราจะมาทำสายไหมกันตรงนี้นะคะ หยุดถ่ายได้แล้วเดี๋ยวจะไปเอาเครื่อง ฮัลโหลใช่ปิกอัพสีบอลทองไหมคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเห็นแล้วเดี๋ยวลงไปเอานะคะ อยู่ตรงนั้นเลยค่ะไม่ต้องขยับไปไหน เดี๋ยวลงไปหาค่ะโอเคขอบคุณค่ะ ไปเร็วมึงไปเลยไปเลยไปเลย
นี่ขึ้นไปข้างบนเลยหรือเปล่าครับ
เอาขึ้นเลยก็ได้ ปวิไปส่งเราหน่อย
เขาทำให้ดูว่าเนี่ยหรือว่าเป็นแล้ว
นี่ทำให้ดูก็ได้พี่แสงสอนพี่แสงทำเป็นดอกไม้เป็นใช่ไหมคะพี่แสงสอนทำ
โอ้โห ทำแต่เย็นๆอ่ะตอนค่ำๆ
ไอ้
จะออกหมด
แล้วว่าเนี่ยส่งอะไรมา เอามาแหกปาก
นี่มันจะมีตัวล็อกนะ
ศาลายา
ตามไปหลาย
แต่ละรถใช่ไหมครับ
ไอ้ตรงนี้
เล่นข้างบนใช่
เดี๋ยวคือตอนนี้ให้ยังอยู่ รู้สึกเหนื่อย ลองนี้ก่อนลองนี้ทำไงอ่ะ โอ้โห
เหนื่อยนะแค่นี้ก็ยังเหนื่อยเลย คิดถึงวันจริงอ่ะ
ขึ้นมาของขึ้นมาในห้องแล้ว พี่ชายก็มา
คือไม้ก้านต้องแช่น้ำไว้
จะได้ติด
เราแช่ไว้แล้วเราก็
นี่นะคะตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาอยู่กันบนห้องแล้ว ซึ่งตอนนี้นะคะก็ ผู้สนับสนุนใจดีของเราก็จะมาสอนเราทำว่าเนี่ยสายไหมทำยังไงทำอะไรเทคนิคอะไรของเรานะ เพราะเราทำกันไม่เป็นเลย
ตั้งแต่
ก็พอได้รับเครื่องมาแล้วเราก็แบบว่าตื่นเต้นนะ ก็คืออย่างนี้ที่ว่าถ้าสมมุติเราเขาให้เครื่องเรามาเฉยๆอ่ะแล้วเขาไม่สอนเราทำอ่ะเราก็คงจะทำกันไม่เป็น ทีนี้เขาก็มาสอนเราทำสอนตั้งแต่การเปิดเครื่อง
ตัวสวิตช์พวกนี้นะ ตัวสวิตช์ตัวนี้ผมจะตั้งไว้เลยเท่าไหร่ 150ใช่ไหม
การแบบเซ็ตความร้อนยังไงทำยังไงอยากได้ไม้แบบไหนมีเคล็ดลับอะไรที่จะทำให้แบบสายไหมเราอะมันติดออกมาแล้วสวย
ตอนนี้ตั้งไว้
ซึ่งส่วนตัวคิดว่ามันยากนะแต่ว่า
ให้มันร้อน ถ้ามันไม่ร้อนนะครับ
มันยากแต่ถ้าเราทำแล้ว
เปิดปิดนะถ้าเราปิดนะกว่ามันจะร้อนเสร็จเลย
ไม่ดิต้องบอกว่ามันยากแต่เราก็ต้องทำให้ได้ เพราะว่าเราเช่าเครื่องมาแล้ว
ถ้าเปิดไว้ตลอดไม่มีปัญหา
แล้วเราก็ต้องทำให้มันสำเร็จแล้วก็
ก็ไล่ก็คือ
ก็เราอาจจะทำเป็นป้าย
ต้องทำให้ขายได้ด้วย
ไฟเขียวป่ะ
นิ่งนิ่งไปเลย
อะไร
ครีมโซดา
ที่พี่เขามาสอนนะคะ รู้สึกว่าพี่เขาใจดีมากเลยค่ะ แบบ แบบใจดีมากสอนทุกอย่างช่วยแบบว่า
เยี่ยมมาก
บอกเราให้มันเคลียร์ค่ะ แบบว่าตรงนี้ทำยังไงตรงนี้ทำยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
เวลา เนี้ยประมาณเนี้ยร้อนละ นะฮะไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ต้องแช่นะต้องจุ่มน้ำอย่างนี้ตลอด นะ
ไม่จุ่มจะเป็นอะไร
ข้างขวาไม่ติดครับถ้าไม่จุ่มเลยนะ
อ๋อไม่จุ่มไม่ติดเลยใช่ไหมคะ
ไม่ติดเลยมันจะ
ฟรี
หมุนฟรีอยู่นี้ตลอดเวลา
ก็ รู้สึกเป็นกันเองดีครับ รู้สึกว่า พี่เจ้าของแบบ ให้ข้อมูลความรู้เราได้มากแบบว่า
อ๋อน้ำกินนะฮะน้ำดื่มธรรมดานะครับ
เรามีข้อสงสัยอะไรพี่เขาก็ตอบให้หมดเลยอะครับ
เวลาใส่นะครับ ใส่ลงไปแล้ว มันก็ จะปลิวออกมาเห็นไหม แล้วก็หมุนแล้วก็หมุนใช้มือสองข้างให้หมุน เพราะเกลียวติดแล้วก็นอนไม้แล้วก็หมุน
อุ้ยอุ้ยน้ำตาร้อนๆก็เลยใส่
แล้วก็ระดับมันก็จะหมุนไปหมุนมาดับ
ดูเหมือนง่ายเนาะ
เดี๋ยวทุกคนจะได้ลองทำหมดนะครับถ้าจะเอาสีอื่นแล้วก็เพิ่มสีแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็เอาตัวเดิมเนี่ยหมุน
ค่ะ
นะสีเขียวนะ ใส่เข้าไป แล้วก็หมุน ใช่ครับอย่างนี้
อันนี้ถ้าสองสีก็จะ
เออมันก็ดูแบบว่า
คล้ายๆดอกไม้ละ
ใช่
ก็สองสี
นี่ เห็นไหมคะมันมีสองสีด้วยเห็นไหมสายไหมแล้วนี่ไม่เหมือนใครจริง
ถ้า เอาใช้ไม้นะไม่ได้ใช้ก้านลูกก้านโป่งใช้ไม้เปียกๆแล้วก็เนี่ยดันเข้าไป
อ๋อไม้เปียกๆใช่ไหมคะ
แล้วก็ ไม้เปียกๆแล้วก็ดันเข้าไปทำกลีบมัน เนี่ย ทำกลีบมันให้สีหนึ่งเราก็จะเอาสีอะไรสีม่วงหรือสีอะไรรอบนอก
ได้
ม่วงค่ะม่วง
นะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นดู
อันนี้ไม้รองนะคะ
เป็นไม้รอง
ไม้รองครับไม้รอง
นี่เห็นไหมคะสายไหมเราฟูมากเลย นี่ไม่ได้ทำเองนะคะเนี่ย
เดี๋ยวดูตอนทำเอง
เดี๋ยวดูตอนทำเองนะคะ
น้ำตาจะไหล
นี่ดูไหมดูไหมมีทำท่าแบบ ทำท่านี้ กันแต่
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแพนค่ะ
แพน
ค่ะ
ชื่อเหมือนผู้ชายหมดเลยเอาจะลองทำก่อนไหมครับ
ไปลองทำเลยตายแล้ว
จะลองทำไหมครับใครจะลองทำไม่ไม่
นี่
โอ้
ยากมัน
พี่แต่งนี่คนทำเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวจะสนุก เดี๋ยวจะสนุก
นี่คือผู้โชคดีคนแรกของเรานะคะตายแล้ว
เดี๋ยวจะสนุกเนี่ย
ให้เขาตักเองเลยสิ
โอเคปุ๊บแล้วก็ เอามือเนี่ยไปวางไว้ไหนก็ได้พอเกี่ยวติดแล้วก็รีบนอนไม้ ต้องนอนไม้นี้ด้วยนะ
หมายถึงว่า
ไม่ นอนไม้แล้วก็หมุนตามแล้วแต่ว่า
ได้ถามพี่แต่งมันจะเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งเขาจะใส่ถุง
จะ อะไรแล้วสีอะไรก็ได้
ถ้าใส่ถุงเนี่ยตัวพลาสติกไม่ต้องทิ้งน้ำ เพื่อให้มันสามารถจะลูบเราจะลูบใส่
เกี่ยวติดแล้วแล้วนอนไม้
แต่ต้องไม่กว้างนะต้องเยอะ
นอนไม้หมุนลงนู้นเลย
ไม่รอดไม่รอดทำไมมัน
เลื่อนเข้ามา
ต้องไม่ออก
ในหน่อยถ้ามันไป โอ้โหแทง
โหอันแรกก็ฟูแล้ว
ยังไม่หมดนะยังไม่หมดมันยังเหลือหน่อย
ไม่ฟู
หมดแล้วหมดแล้ว
เนี่ย
อันนี้จะปลายข้าง
สวยใช่
มันจะออกปลายมากไปหน่อยให้
ตายเกือบหลุดแล้วอ่ะ
คือเวลามันออกมาเนี่ยเราเลื่อนไปเลื่อนเลื่อนก็ได้เลื่อน
จากที่เมื่อกี้ทำนะคะก็ ยังมีพลาดอยู่มันจะแบบว่า ไปตรงปลายๆของไม้เกินไปอะค่ะคิดว่าน่าจะทำยากอยู่เหมือนกันเพราะว่า
ชอบอะไรก็แนะนำ สายไหมตัวนี้ก็คือมีรสชาติใช่ไหมคะไม่
กว่ามันจะลงตัวอย่างเงี้ยค่ะไหนเราจะต้องทำให้มันสวยอีกทำให้เป็นรูปต่างๆอีกเงี้ยค่ะแต่ก็จะลองดูค่ะ
มีรสชาติครับ
แล้วแบบเวลาอ๋อแช่น้ำล้างแล้วเราค่อย
น้ำตาลโซดา
ใครกด แล้วดูแล้วมันจะ ทำความสะอาดนะครับ เนี่ยเราก็หยอดลงไปตรงกลางเนี่ยค่อยๆหยอดตรงกลาง
โอ้ยเสียว พอ
เนี่ย
เดือด
มันใช้ความร้อนแล้วมันเนี่ยยังน้ำยังไม่ค่อยออกมานะมันจะละลายที่มันอยู่ตามรอบๆรู
อ๋อ
ตามน้ำแข็ง
มันทำความสะอาด
โอ้มันออกมาเป็นไอเลยเนาะ
ออกมาเหมือนเป็นเหมือนน้ำตาลนะฮะออกมา ค่อยหยอดทีละน้ อย ข้างนอกไม่พอ ล้างง่ายฮะพอโดนน้ำแล้วมันก็จะละลายอย่างนี้
แต่ก่อนจะลองนี่ต้องสงสัยเราต้องหาอะไรปู
มันอยู่ในน้ำ
ไม่โดน เนี่ย
งั้นเดี๋ยวเราก็
แต่ละวัน
เย้ ตอนนี้พวกเราก็ อะไร
พร้อมไหมพร้อม
พร้อม ตอนนี้พร้อมเดี๋ยวตอนลองทำเดี๋ยวรู้เลย ก็ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวลงไปส่งค่ะ
แล้วตอนที่แจก
คิดว่าตัวเองจะทำได้ไหม ก็คิดว่าทำได้นะ แต่อาจจะออกมาไม่ได้สวยมากหรือออกมาดีมาก
ก็คิดว่าน่าจะพอทำได้ แต่เดี๋ยวขอลองดูก่อนพอดีว่าเห็นแค่รูปที่เพื่อนทำแต่ว่ายังไม่ได้ลองเลย
ทำได้ไม่ได้น่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับพวกเท้าแทนพวกนู้นแหละครับ
ในที่หน้าที่ของตัวเองคือเป็นคนถ่ายนะคะว่าต้องทำให้ดีที่สุดครับส่วนหน้าที่พันไซไหมก็อยู่กับเพื่อนนะครับผม
ถ้าสมมติทำไม่ได้ก็ขายไปอย่างนั้นครับ
ก็คิดว่าน่าจะทำได้แหละค่ะก็ต้องรอดูกันต่อไป
ที่เขามาสอนเราทำแล้วคราวนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มทำเองแล้วค่ะ
ค่ะ
โอ้ยฉันเหนื่อยใจเหลือเกิน
ถ้าถามว่าเครียดไหมก็เครียดนะ
ช้อนทำน้ำตาลหกใส่อันนั้นอะ